ได้ยินคำนี้มาก็น่าคิดดีเหมือนกันนะ เขาบอกว่า สรุปแล้ว เราไปต่อด้วยกันไม่ได้ หรือเพราะอยากจะไปกับคนอื่นกันแน่ ในโยมธรรมะเกี่ยวกับความรักในจริงๆยังไงธรรมะต้องช่วยแก้ปัญหาโยมอย่าคิดว่าอย่าตำหนิว่าอาตมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความรักความใคร่อะไรต่างๆซึ่งจริงๆอะโยมธรรมะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการประคับประคองเรื่องนี้ พอโลกในวุ่นวายกันมาหลายพันหลายหมื่นหลายแสนปีก็เนื่องด้วยความรักความใคร่นี่แหละถ้าธรรมะไม่เข้าไปแก้ไม่เข้าไปบรรเทาโลกนี้ไม่รู้จะร้อนสักเท่าไหร่ จริงๆนะโยม บางทีก็ต้องหันกลับมามองดูตัวเองนี่แหละมามองดูตัวเองนี่แหละว่าสรุปแล้วเราหรือเปล่า ที่อยากไปกับคนอื่น จนมีข้ออ้างที่น่าละอายที่สุดว่า เราไปต่อด้วยกันไม่ได้ อีกคนหนึ่งก็ซื่อสัตย์ซะจนซื่อซะจนแบบ ก็ได้บุญจากความซื่อสัตย์ไปเยอะนะ นะถึงจะซื่อจนอีกฝ่ายหนึ่งเขามองว่าซื่อบื้อ ก็จริงแต่เขาก็ได้บุญไปแล้วนะจากความซื่อของเขา ส่วนอีกคนหนึ่งที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วก็เอากิเลสตัวเองมาเป็นข้ออ้างว่าเราไปต่อด้วยกันไม่ได้เพียงเพราะอยากจะไปกับคนอื่น ก็อยากจะให้ข้อคิดเนี้ยเป็นเครื่องเตือนใจและหันกลับมามองดูตัวเองให้มากๆดีกว่า นะมองใจตัวเองอย่าไปมองข้อเสียของคนอื่นเสียจน โทษคนโน้นคนนี้จนไม่มีหลักที่มั่นคง ชีวิตไม่ได้ตายในชาตินี้แล้วจบ ยังจะต้องมีผลวิบากแห่งกรรมในชาติปัจจุบันที่จะต้อง มาเกี่ยวพันกับชีวิตในอนาคตภพชาติเบื้องหน้า วันนี้ถ้าไม่ซื่อสัตย์กับใคร ก็เชื่อเถอะ นะเวรกรรมก็มีบาปมีดอกและผล บุญก็มีดอกและผล นะก็ได้ดอกบุญผลบุญก็ได้ดอกบาปผลบาปใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ฉะนั้นวันนี้ใครที่ซื่อสัตย์ก็คงยังต้องซื่อสัตย์ต่อไปนะโยมเพราะไม่มีวิธีอื่นที่จะเป็นการลงทุนบุญได้มากเท่ากับความซื่อสัตย์ นะก็อยากจะให้ หันกลับมามองตนให้มากกว่า นะแล้วก็พิจารณาว่าสุดท้ายแล้วไปต่อด้วยกันไม่ได้เพราะเขาร้ายหรือเพราะเราอยากจะไปกับคนอื่นกันแน่ ก็ขอเป็นข้อคิดเจริญพร